สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็มี Ranger เข้ามาใหม่นะครับก็จะมารีวิวนะครับ น้องอควานะครับตัวนี้ แร่หนักมากนะครับสำหรับถ้าเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับเก้าดาวแร่หนักมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาดูความสามารถกันเลยนะครับ ความสามารถก็ไม่ไม่ค่อยมี damage นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชนนะครับต้องบอกก่อนนะครับสายพลังนะครับ ความสามารถคือเป็นการยกเลิกอมตะนะครับขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่องของศัตรูแล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับใบ้ศัตรูได้นะครับความสามารถก็ถือว่าดีนะ ตัวนี้ถ้าไปเป็นครูเทพเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับ อีก buff หนึ่งครับ มีอมตะนะครับพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มต้านทักษะหกสิบนะครับประมาณนี้นะครับความสามารถแต่ความสามารถ hyper นะครับเป็นความสามารถหยุดเวลานะครับจะมีสองตัวนะครับ นี่นะครับจะมาสองตัวนะครับถ้าใครเปิดได้นะครับก็จะรู้ว่าจะเก่งทันทีนะครับ เขาบอกว่าจะมีมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับเป็นร่างเก้าดาวนะครับแต่ตัวที่เก่งคือจะมีสองตัวนะครับนี่ครับความสามารถ หยุดเวลานะครับหยุดเวลามีสองตัวนะครับนี่ครับ ที่เหลือก็จะเป็นความสามารถแบบนี้นะครับร่างโคนะครับ อีกตัวนะครับก็เป็น คล้ายเหมือนตายเกิดแล้วครับ ก็จะมีหนึ่งในสองตัวนะครับที่เก่งอีกตัวหนึ่งเป็นธาตุไฟยืนระยะห้าร้อยนะครับเก่งมากนะครับสำหรับแล้วก็แต่ว่าสุ่มไม่ได้นะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับดูความสามารถไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถปกตินะครับไม่มีอะไรมากแต่ก็คือมันมีความสามารถ hyper เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งถ้าได้ร่างโคลนมาก็ถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวกันเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะครับ ดูนะครับว่าความสามารถมันจะเป็นยังไงนะครับ มันไม่มี damage นะครับต้องบอกก่อนนะครับ มา บอสตัวเดิมนะครับ เราก็มาฆ่าประจำนะครับอ่าต้องด้านหนึ่งนะครับอ่ามีตัวน้องพอดีนะครับ อ่า ดูนะครับบัฟหน้าป้อมไหมบัฟหน้าป้อมนะครับ นี่นะครับ skill เนี่ย skill จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า นี่นะครับน้องอควาแล้วครับนี่ โดนระยะไม่ไกลมากนะครับนี่ครับ อ๋อนี่ครับระยะ ระยะได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ skill หนึ่ง buff หน้าป้อมนะครับสำหรับ skill สองเป็น skill ไม่ใช่สิ skill หนึ่ง skill สอง buff หน้าป้อมนะครับ skill หนึ่งก็เป็น skill ใบนะครับก็ประมาณนี้นะครับ มันมีความสามารถเป็นความสามารถหยุดเวลานะครับนี่ครับ เออถือว่าใช้การได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับแต่ตัวนี้ไม่มี damage นะครับนี่ครับไม่มี damage เลย ต้องอาศัยตัวอื่นทำ damage แทนแล้วครับนี่ครับไม่มีอะไรนะครับนี่ครับ คือตัวน้องค่อนข้างหนานะครับ เขาก็ทำอะไรน้องไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวดูนะครับตัว damage มานะครับ ตัวแท้งที่มี damage มา คอยจัดการแล้วครับศัตรูก็ จะเละๆไปนะครับนี่ครับ ดูระยะนะครับ อ่า เราก็จะยืนอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ชนใกล้ติดมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ความสามารถระดับนี้ผมว่า น่าจะติด meta นะครับแต่ว่าผม อยากรู้อีกตัวนะครับที่จะติด meta นะครับสำหรับน้องอควาก็ถือว่าประมาณนี้นะครับความสามารถนะครับ อาจจะลง พี วี พี ไหมครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลุย พี วี พี บ้างนะครับอ่าดูนะว่า มันจะไหวไหมนะครับ น่าจะทีมห้านะครับอ่าดู ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับอยู่ดีๆก็มีคนมาแจกแต้มนะครับ เอามาวัดดวงกันนะครับ มาอาจจะช่วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูรีวิวนะครับถ้าดูเร็วๆก็ผมถ้าผมเปิดได้ผมก็เอามารีวิวเร็วๆนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ลงคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากสำหรับช่องผมนะครับ โอ้โหโดนดักมากนะครับ วาย นกจะยืนไหวไหมอ๋อมีหลบดีมากนะครับแต่ว่า damage มันหนักไปหน่อยนะครับน่าจะเอาเขาไม่ค่อยอยู่นะครับอ่าดูนะ เหมือน น่าจะเกียร์ต่างกันมากนะครับไม่ไหวแล้วครับ ขอดูทีมธรรมดาหน่อยนะครับอ่าไม่อยากจะ เจอแข่งเท่าไหร่อ่าประมาณนี้นะครับ พอให้น้องได้เฉิดฉายหน่อย สู้ลำบากนะครับเนี่ย น่าจะไม่ค่อยไหวนะครับ ไอดีนี้เกียร์ค่อนข้างน้อยนะครับมันก็สู้ลำบากหน่อยอีกทีนึงนี้ ดูทีม damage ไม่หนักนะครับอ่าทดสอบตัวนี้ดู มัน buff มันค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า มันเป็นธาตุน้ำแล้วเกียร์ผมก็ไม่สุดให้เท่าไหร่ด้วยนะครับอ่านี่ดูประมาณนี้นะครับ เอาเอาน้องออกมาเยอะๆนะครับอ่ะ เดินไม่เร็วมากนะครับสำหรับน้องนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ครับ ครับดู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  บัฟเท่มากนะครับบัฟ ต้องเอาลงหน่อยปล่อยเขาเลยไป แพ้เลย ประมาทไปหน่อยนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าดอกจะไหวไหมนะครับ อาจจะเข้ามาใหม่อาจจะทีมไม่เข้าคอมโบเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับตัวน้องเองก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดีครับความสามารถก็จะประมาณนี้นะครับเลือดพอได้นะครับมีบัฟมีอะไรนะครับ มียกเลิกอมตะขัดขวางแล้วก็ ห้ามใช้ทักษะนะครับ บาเรียพลังชีวิตและก็ต้านถือว่าใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่า ทีมผมยังไม่ค่อยแข็งนะครับสำหรับทีมนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบรีวิวเร็วๆก็กดติดตามได้นะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมลงคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ